ลูกก็ตีตั้งโรงรมโนราลูกก็ตีตั้งโรงรมโนรา
ลูกก็ตีนางตั้งเจียนตั้งจัดตีตั้งนามาโรงเบญจา
ก็ตีตั้งนามาโรงเบญจาก็ตีตั้งนามาโรงเบญจา
โกตีนางตีรำกงกาโกกามายามีความจางเลย
โกกามายามีความจางเลยโกกามายามีความจางเลย
โอ้ชื่อความนี้คืนนี้แม่นาไอ้ก้าวมาไกลองชื่อเรื่องไรโก้ง่ายเกลย
ออกชื่อเรื่องไรก็ง่ายเกลยออกชื่อเรื่องไรก็ง่ายเกลย
โกกามายามีความจางเลยกะโยดย่อยยาตวงเมยาตาก
ยอดใหญ่ยาตวงเมยาตากยอดใหญ่ยาตวงเมยาตาก
ปากคนตากดีกุ้งปีตากายตาวนี้ลูกชายสักรัวนา
ตาวนี้ลูกชายสักรัวนาตาวนี้ลูกชายสักรัวนา
แม่ยาในตวงพ่อยาในตากยอดรักสะโซดังโบตานา
ยอดรักสักโซโบตานา ยอดรักสักโซโบตานา
ลูกไหว้พระภูมิจันนกพระภูมิจันน้อยตัดไปลูกจะไหว้ภูมิใจคา
ตัดไปลูกจะไหว้ภูมิใจกาตัดไปลูกจะไหว้ภูมิใจกา
ไหว้พระภูมิเศร้าตังโลดปุ่มตั้งเปตัดไปลูกจะไหว้ภูมิแม่กว่า
ตัดไปลูกจะไหว้ภูมิแม่กว่าตัดไปลูกจะไหว้ภูมิแม่กว่า
พระภูมิตั้งกาวันนี้ปนามากว้าวรักษามิตรกายกายาโดเป็นโดนสี
มิตรกายกายาเป็นดนตรีมิตรกายกายาเป็นดนตรี
รูปร่างหมู่ตูและดูกำยำไม่สูงไม่ตามดามเหมือนมี
ไม่สูงไม่ตามดำเหมือนมีมันไม่สูงไม่ตามดำเหมือนมี
โพถึงบงจงตาไม่ไหวจะตีกบกันยันดีก็น่ากลายดู
กบกันยันดีน่ากลายดูกบกันยันดีน่ากลายดู
แลกเลียนละเมียละไม้ผมเกลียนเวียนไฟปลายกุดกู
ผมเปลี่ยนเวียนไฟปลายกุดครูผมเปลี่ยนเวียนไฟปลายกุดครู
รูปร่างงามไม่น่าจะดูรูปร่างหมู่ตัวดูหมดจด
รูปร่างหมู่ตูดูหมดจดรูปร่างหมู่ตูดูหมดจด
โอ้ยิ่งเกี้ยวเกี่ยวกรามคำรามยิ่งกว่าพวกอีสัตว์ตั้งนั้นพลันเปยหมด
พวกอีสานตั้งนั้นพลันไปหมดพวกอีสานตั้งนั้นพลันไปหมด
คุณจือลือชาไม่ว่าโหลดมาปรากฏตั้งเมืองพระพารา
ปรากฏตั้งเมืองพระพารา มาปรากฏตั้งเมืองนะพระพารา
มางานทรงพระของทาง
พระของทาง
โอ้เนื้อเสียนรังดังดอก
ดังดอก
นกประตูเมื่อมา
เสียงรังดังดอกประตุมมาแล้วเนื้อเสียงรังดังดอก ดอกประตุมมา
มาไหว้หมู่นี่นาดงพระศาสดา
มันแล้วพอองค์พระศาสดา
โอ้พุทธัมมังสังฆา
สังฆา
ไหว้ครูอาจารย์
ธัมมังสังฆาไหว้อาจารย์แล้วพุทธัมมังและสังฆาโยไหว้ครูอาจารย์
ไหว้คุณจาเยโตเจนตาปี
ปอดูจิตตาปี
โอ้นึกเวลาปานี
ปานี
นางไหว้พระคุณตา
เวลาปานีไหว้คุณตาแล้วดึกเวลาปานีมานั่งไหว้พระคุณตา
ไอ้มาคุมรักษาเลพยาบาล
ปอนี่พยาบา
ไอ้พวกศัตรูและหมู่มาร
หมู่มาร
โอ้หลบหลีกนี้
ศัตรูหมู่มาร ปอหลบหลีกนี้
ไว้ตัวจังหวัดที่ใต้ขวากล
มันแล้วพออยู่ใต้กว่ากล
โอ้ตุกจงฉันกันกบ
กันก็
โอ้รบละโลกี
จอมจันกันก็ปลอบโลกีแล้วตุกจอมจันกันก็ รบละโลกี
อินพรหมลมอยากโดอันศักดิ์ศรี
ปอดูอันศักดิ์ศรี
โอ้ไว้ครุธานาคี
นาคี
โอมีแต่ฤทธิ์เนื้อตา
ครุฑานาคีมีฤทธิ์ ตาแล้วไหว้ครุฑาและนาคีอันพอมีแต่ฤทธิ์ตา
ไว้ปลายชวนและบ่ตองเนื้อนิล
ปอตองเนื้อนิ่ม
และพอได้ต่างเป็นดิน
และแผ่นดิน
โอ้ตั้งเป็นกว่า
ได้ตั้งเป็นดินตั้งเป็นกว่าแล้วพอได้ตั้งเป็นดินพอตั้งเป็นกว่า
มาตั้งเป็นดินเต่าลูกมากมาแล้วตั้งเป็นละกว่าด่านเยอะ
นั่นเยอะ
โอ้เต่ากระเบยโม
เป็นกว่านั้นเยอะตาเบยโบและตั้งเป็นกว่านั้นเยอะ โอ้ตาเบยโบ
โอมาตั้งจบตั้งครบไปสิ้นและตั้งเข้า คีริน
คีริน
โอ้เขาวิสินโต
ตั้งเขาคีริน
อีซิลตอนแล้วตั้งเขาพระคีรินตั้งเขาอีซิลตอน
ตั้งองค์ญานาคนั้นโอ้ไว้คนแต่พอมาทางลากเลี่ยม
ลากเลี่ยม
เลี่ยมประสูเม
มาตั้งลากเลี่ยมพระสูเมนแล้วได้มาตั้งลากเลี่ยม
โอเลี่ยม
พระสูเมน
พระพายใช้ปัดดูมาไม่ตรงรักษาไว้ไม่คม
ไม่คม
ไม่หนอมเอ็น
ษาไหวไม่คมไม่นอมอินแล้วรักษาไหวไม่คม
โอ้
ไม่นอมอิน
มาตั้งลากเลี่ยมวงปลาสุเมนและตั้งดวงอาทิตย์
อาทิตย์
โอ้ดวงพระจันทร์
ตั้งดวงอาทิตย์ดวงพระจันทร์แล้วมาตั้งดวงอาทิตย์ โอ้ดวงพระจันทร์
พระจันทร์ราซาโดแต่กลางคืนแต่ปลางอาทิตย์น้ำจืนโอเดินแต่กลางวัน
อาทิตย์น้ำจืนเดินกลางวันแล้วอาทิตย์
มันน้ำจืนเดินแต่กลางวัน
ตั้งดวงอาทิตย์ตั้งดวงพระจันทร์มาส่องแสงจันทร์ทั่วโลก
ทั่วโล
โลกพระโลกา
แสงจันทร์ทั่วโลกพระโลกาแล้วส่องแสงจันทร์ทั่วโลกโลกพระโลกา
ทุกเสียตามไว้ตามไหวบุญเกิด
ตามไหวบุญเกิด
ตามไว้เธอพระเต
พระตี
โอเทวดา
ตามไหวพระตีเทวดาและตามไหวเธอพระตี
โอ
เทวดา
ลูกมากาดระมาตั้งเสสิบเส
แล้วพอตั้ง40
แล้วพอเที่ยวทองร้องเรี
ร้องเรี
โอ้เบิ้ลประเวหา
เที่ยวทองร้องรีบนเวหาแล้วมาเที่ยวทองร้องรีโอ้เบิ้ลพระเวหา
องค์เดยละพอที่เป็นเจ้าเลย
พอที่เป็นเจ้าเลย
แล้วพอกามารับ
มารับ
โอรับโอตืดนะ
พอ
มารับโอตืดนะแล้วพอกามารับได้มารับโอตืดนะ
ให้เป็นเลยเรือเรือเลยรังและอย่างให้เป็นเลยลา
เลยลาง
พอตั้งเลยนะ
อย่าเป็นเลยล่างตั้งเลยนะแล้วอย่า
เป็นเลยลาง
พอ
ตำเลยนา
โอว่ามาตืดนั้นว่าตาดารานังเว
นางวี
โอเอาตัวเล่น
ดารานังวีเอาตัวเล่น
แล้วดารา
นังวี
พอ
เอาตัวเล่น
ตัวลูกนี่หรือเปรียบคือหลวงเก้าแต่โปเจ้าเป็นนอก
เป็นนอก
โป ว่าโจกเต้น
พอจะเป็นนอกมาจอกเต้นแล้วพอจะเป็นนอก พอมาจอกเต้น
นารานังเวเอาตัวเล่นและโปเกเต้นเข้ามา
เข้ามา
โป อยู่จับจับ
เข้ามาจั
จับจับแล้วพอแกเต้น
บ เข้ามา พอจับจับ
มาตามเสียงปีหรือเสียงโคลง
มาตามพอมาตามเสียงกลอง
และโปแกโยงเข้ามา
เข้ามา
โป เป็นรามดาบ
พอยองเข้ามาตามเสียงทับแล้วพอแกยองเข้ามา พอตามเสียงทับ
เต้นเข้ามานั่นเป็นรำดับกระรำรับครูโม โป เทวดา
รำรับครูหมอเทวดาแล้วรำรับครูหมอ โพ เทวดา
มาและโปไม้จริงๆลงมาจากอิงโป สุโรรา
ลงจากอิง
โนรา
มาแล้วจากอิง
โป มโนรา
ไอ้สิ่งนั้นหรือเปรียบปือกระดานลูกจะตอดสะพาน
สะพาน
โอ้ ไงโป เธอ
ลูกตอดสะพานให้พอเตยและลูกจะตอดสะพาน พอให้พอเตย
มาแล้วโปมาอย่าได้ปนเปรยชุมหนุ่มมึนบาท
บาท
โปอย่าซาลา
ชุมนุมบนบ้านอย่าซาลาแล้วมาชุมนุมบนบ้านละพออย่าซาลา
แต่งตัวเสร็จแล้วหรือน้อง
เสร็จแล้วหรือน้อง
แล้ว มารำลอง
รำลอง
น้องสองสามตา
ได้ออกมารำลองสองสามตาแล้วได้ออกมารำลอง สองสามตา
ว่ารำดีหรือรำไม่ดีแล้วรำไปตามประเพณี
ประเพณี
ที่ครูก็สอนมา
รำตามประเพณีครูสอนมาแล้วรำไปตามประเพณี ที่ครูได้สอนมา
ลูกาดไปนั่นนาเอลมันจากจาจนเทวามาประชุม เอ้ยพอจะเนอตั้งสีมุมโลกพอจะเนอ
อัศจรรย์ลมวาวและมั่งบ่าวเออนี่พัดเข้าในห้อง ถูกร่างน้องขนพองวาววาว พัดมาตอนดึกรู้สึกหนาวจัด ลมวาวพัดหนาวจัด เด็กสาวนอนกอดหมอนข้าง เอ้ย แลมั่งบ่าวเอ้ย ยิลจังเด็กหนุ่ม พอดึกเวลานาฬิกา 2 ทุ่ม ดึกเวลานาฬิกา